สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสุปานีบุญหลำ มาจากรพสตหนองค้อง อำเภอกุดจับ สาขาที่ส่งเข้าประกวด การบริการในสสมชและการสร้างหลักประกันสุขภาพ ค่ะ ประวัติส่วนตัว อายุ สี่สิบเก้า ปี การศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย กศน.อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันกำลังศึกษา ปวช ปี สาม วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยี จังหวัดอุดรธานีค่ะ ข้อมูลครอบครัว สมรส มีบุตรสองคน หญิงหนึ่ง ชายหนึ่ง ตัวดิฉันเองเข้ามาในเส้นทางอสม.เมื่อปีพ.ศ. สองพัน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี ได้รับความไว้วางใจ แต่งตั้งเป็นประธานหมู่บ้าน ทุกวันนี้ยังคงดำรงตำแหน่งประธานหมู่บ้านค่ะ ตำแหน่งในชุมชน เป็นรองประธานกองทุนหมู่บ้าน เป็นคณะกรรมการพชทระดับอำเภอ เป็นคณะกรรมการโรงเรียนในชุมชน เป็นคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในชุมชน เป็น caregiver ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ การครองตน ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ยาเสพติด ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต เป็นแบบอย่างในชุมชน มีความเพียรและเสียสละ การครองคน มีความเป็นผู้นำ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับชุมชนได้ดี มีความยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย การครองงาน มีความขยันหมั่นเพียร ใฝ่เรียนรู้อยู่เสมอ ประสานงานกับชุมชนได้เป็นอย่างดี เป็นผู้ที่เสียสละ รับผิดชอบต่องานได้เป็นอย่างดี และบริหารจัดการกับชุมชนสสมช ได้เป็นอย่างดี มองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ ศูนย์สถานีรักสุขภาพของเรา เป็นการคัดกรองเบื้องต้น ชั่งน้ำหนัก วัดความดัน เจาะปลายนิ้ว จำหน่าย ยาสามัญประจำบ้าน เช่นยาพารา ยาธาตุน้ำขาว ยาแก้ท้องอืด ยาพาราเด็ก ยาพาราคนโต ศูนย์ของเราถ้าตรวจแล้วพบผู้ผู้ที่มาใช้บริการ ความดันโลหิตสูง ค่าน้ำตาลสูง เราก็แนะนำให้ เจ็ด วันถึง สิบ วัน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามอ สองส ออาหาร ออารมณ์ อออกกำลังกาย ให้งดสูบบุหรี่ และก็ดื่มสุรา เจ็ดวันถึงสิบวันก็มีการคัดกรองที่ชุมชนของเราวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ให้มาที่ศูนย์คัดกรองเบื้องต้น ถ้าหากพบว่ายังสูงเหมือนเดิมเราก็บันทึกไว้คีย์ข้อมูล ส่งไปที่รพสต ถ้าเราคัดกรองถึงประมาณสามครั้งก็ยังสูงเราก็สามารถคีย์ข้อมูลส่งที่รพสต เพราะว่าเราทำงานกันเป็นภาคีเครือข่ายค่ะ ศูนย์ของเราได้แนะนำเรื่องหลักประกันสุขภาพ ท่านที่มาอยู่ในชุมชนของเรา แนะนำในการให้ใช้สิทธิ์ ให้มาขึ้นสิทธิ์ที่รพสตหนองค้อง เพื่อจะได้รักษาสิทธิ์ของท่าน และก็แนะนำให้โทรสายตรงสายด่วนหลักประกันสุขภาพ โทร หนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ ตัวดิฉันเองก็ได้ออกติดตามเยี่ยมผู้ป่วย และผู้พิการในภาวะพึ่งพิง ร่วมกับเจ้าหน้าที่รพสตหนองค้อง มอบ walker มอบอุปกรณ์ การเคลื่อนไหวให้ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเยอะ เข้าห้องน้ำลำบาก ตัวดิฉันเองก็ได้มีส่วนร่วมค่ะ ดิฉันเองก็มีความภาคภูมิใจ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับแม่ดีเด่นจากโรงเรียนบ้านลำพู เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้อสมดีเด่นระดับอำเภอ สาขาสุขภาพจิตในชุมชน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับใบประกาศ หมู่บ้านปลอดลูกน้ำจากท่านนายอำเภอวิโรจน์ และท่านนายแพทย์ปรเมศเก่งโก้ค่ะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับใบประกาศ หมู่บ้านปลอดลูกน้ำจากท่านนายอำเภอวิโรจน์ และท่านหัวหน้าสาธารณสุขของเรา ท่านชาตรีเบญจจินดาค่ะ ตัวดิฉันเองก็มีความภาคภูมิใจได้ประสานงานในชุมชน ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรอสมเชี่ยวชาญ ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรผู้สูงอายุในชุมชน ดิฉันรักในงานอาสา ดิฉันรักในงานพัฒนา เพื่อให้ชุมชนมีสุขภาพดี ดิฉัน นางสุปราณีบุญหลำ ขอจบการบรรยายเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ